มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีทีเต็มที่เต็มพลัง
วันนี้มีเมนูพิเศษจากน้ำปลาร้าเชิญยิ้มนะครับจะเรียนให้ทุกคนได้ทราบว่าวันนี้ผมจะทำเมนูพิซซ่าหน้าน้ำปลาร้ายำปลาแซลมอนน้ำปลาร้าเชิญยิ้มเดี๋ยวจะทำให้ทานวันนี้พอดีลูกค้ามาเอา
นี่โกกุ๊ก
โกกุ๊ก นั่นพ่อเนี่ย อย่าเรียกพ่อที่เดี๋ยวแกก็มาหรอก
ไม่นี่โรงพักคุณมาทำอะไร
ก็มาทำนี่ไงวันนี้เขาสั่งอาหารมาก็เลยมาจัดทำให้ไง
ใครสั่งอาหารแล้วทำ
ก็นักโทษไง
โอ้โห
นักโทษวันนี้เลี้ยงวันเกิด
โอ้โหมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน
เขาจะเลี้ยงวันเกิดเขาเลยสั่งพิซซ่ามาเลี้ยงเนี่ย
คนไหน
เนี่ย พิซซ่าสั่งได้ยัง
นี่กำลังเดี๋ยวจะทำให้ครับเดี๋ยวทำให้ครับ
ทำเลยทำเลยเดี๋ยวเพื่อนผมมา
เดี๋ยว
เดี๋ยวต้องมาเล่นในโรงพักอีก
โทษนะคะโทษนะคะมีก๋วยเตี๋ยวถั่วแระไหมคะ
ไม่ขายพิซซ่าไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวถั่วแระ
ไม่ชอบอ่ะอยากกินก๋วยเตี๋ยวไก่ถั่วแระ
มีแต่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเอาไหม
คุณตำรวจคะ
มีอะไรอ่ะ
หนูขอคุยกับคุณตำรวจได้ไหมอ่ะ
คุยคุณตำรวจครับขอคุยกับคุณคุยได้ครับมีอะไร
คือหนูไม่เคยติดคุกมาก่อนอะคุณตำรวจอย่าทำแบบนี้กับหนูคุณตำรวจหนูขออะไรหนูออกไปได้ไหมหนูไม่ได้ฆ่าแมวหนูไม่ได้จับแมวอะไรเลยจริงๆค่ะหนูไม่ได้จับหัวแมวด้วยค่ะ
เนี่ยเอางี้ดีกว่านะผมยังปล่อยคุณไม่ได้ยังไงผมต้องรอสอบปากคำแมวก่อนครับ
เอาแล้วคุณตำรวจคุยกับแมวได้เหรอคะ
ทำไมจะคุยไม่ได้ครับ
คุยยังไงคะ
เจอแมวปุ๊บเราก็ เมียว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 เหงาเมียวเมียวเมียวเหงาจะคอยดูแลด้วยรักและปลาทู
อ้าวคุณตำรวจอะไรอะคุยกับแมวได้เหรอคะ
คุยได้ทำไมจะคุยไม่ได้
คุณตำรวจปล่อยหนูเถอะค่ะ
ไม่ปล่อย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 
หนูไม่อยากอยู่กับไอ้นักโทษแบบนี้หรอกค่ะมันสกปรกอะหนูไม่ชอบ
กลัวอะไร กลัวอะไร
ฮะ
คุณกลัวอะไร
ถ้าเกิดว่าเขาแบบอยู่กัน2 ต่อ 2แบบนี้เขาข่มขืนหนูอะคุณตำรวจ
ใจเย็นคุณอย่าตื่นเต้นค่อยๆพูดกลัวอะไรนะ
คือถ้าเกิดว่าอยู่กัน2 ต่อ 2แบบนี้แล้วเขามาข่มขืนหนูอะหนูจะทำยังไงคะคุณตำรวจ
ไม่ต้องกลัวไอ้ห้อยไม่มีทางข่มขืนอยู่แล้วในเมื่อผมยังอยู่ที่นี่ทั้งคน สบายใจได้
ไม่เอาอะคุณตำรวจหนูกลัว
ไม่ต้องกลัวคุณไปเฉยๆใจเย็น ไม่ต้องกลัว คุณอย่าโวยวายสิ
ช่วยหนูด้วยถ้าเกิดว่าคุณตำรวจนะไม่ให้หนูออกไปนะหนูจะร้องให้คนมาช่วยหนูก็ดู ให้หนูออกไหม
ไม่คุณจะออกไม่ได้
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยทีหนูไม่อยากอยู่ในนี้หนูไม่ได้ทำร้ายใคร จะทำร้ายหนู
เดี๋ยว
จ่าครับ ทางนี่อยู่ในโรงพักในห้องขังเนี่ยผมฆ่ามันตายแน่
นี่ ไอ้ห้อยอย่านะอย่านะหยุดเลยนะถ้าเกิดทำร้ายร่างกายนะฉันจะส่งคดีให้แกอีกหนึ่งคดีในฐานะทำร้ายร่างกาย
ส่งสั่งเพิ่มข้อหาหรือสั่งคดี
เพิ่มข้อหา ส่งคดี ฉันจะเพิ่มข้อหาแกในฐานะทำร้ายร่างกายอีกหนึ่งคดี
อย่าเสียงดังปาก
ไปนั่ง ไปเลยอยู่เฉย เอา มาพอดีจะโทรตาม
คุณตำรวจค่ะ มะนาวนะ เอาส้มตำที่คุณตำรวจสั่งอ่ะเบอร์สองโอ้ย
อะไรคุณไปตีทำร้ายเขาทำไม
เขามาบังกล้องหนูอ่ะ
อะไรคะ
ไปอยู่ตรงอื่นที่มีเยอะแยะอันนี้กล้องหนูอ่ะ
ซื้อมาเหรอ
ใช่พ่อซื้อให้เมื่อวาน
ซื้อให้แล้วติดคุกเลยนะ
มานี่มาอย่าไปสนใจเขา
ตำโคราชไข่เจียวกุ้งทุกเมนูนะคะคุณตำรวจขา ใส่น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุก หมดเลยค่ะ
เหรอ
ที่สำคัญนะคะน้ำปลาร้าตาเชิญยิ้มค่ะน้ำปลาร้าอร่อยดีสะอาดอร่อยเข้มข้นทุกเมนูค่ะ
อยากสั่งอะอยากสั่งสัก5 ขวดอ่ะ
โอ้ย5 ขวดได้เลยค่ะเดี๋ยวถ้าเจ๊ออกจากคุกเมื่อไหร่นะเจ๊ไปเอาที่ร้านเลยค่ะเพราะว่าน้ำปลาร้าเนี่ยเก็บได้นานมากเลยนะเจ๊
ได้ค่ะ
ดีนี่หอมมากเลยนะท่าทางจะอร่อยแน่ๆเลยนะปลาร้าเชิญยิ้มใส่เข้าไป
ทานได้เลยนะคะ
อันนี้สะอาด
สะอาดใช่ไหมคะ
แต่แกน่ะสกปรก ไปได้แล้ว
ก็ เสร็จยัง
เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวกินอ้าวไปโดนคดีอะไรมาล่ะ
ดื้อไงเด็กมันดื้อไอเนี่ยก้าวร้าว ก้าวร้าวไม่เจ็บกราบก้าวร้าว
ไป
ไอ้ตั้มน่ะไม่เคยก้าวร้าวเลยจริง เดียวก้าวร้าว
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
กาแฟพันธุ์ไทยกลิ่นหอมฟุ้งมาถึงข้างนอกเลยนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคนสวย
กาแฟพันธุ์ไทยเข้มเท่จริงใจแบบไทยแท้ๆยินดีต้อนรับค่ะ
นี่ร้านเปิดใหม่เหรอจ๊ะกลิ่นกาแฟหอมฟุ้งไปถึงข้างนอกเลยมีเมนูเก๋ๆแนะนำไหมจ๊ะ
ทุกสาขานะคะเรามี5เมนูยอดนิยมที่ควรทานค่ะ
ไหนบอกมาซิมีอะไรบ้าง
เมนูแรกเลยนะคะพันธุ์ไทยคอฟฟี่หอมเข้มด้วยกาแฟและนมสดค่ะ ส่วนเมนูที่2นะคะ Green Tea Espresso สีสันสดใสลงตัวสุดๆ จากชาเขียวกาแฟแล้วนมสดค่ะ ส่วนเมนูที่ 3 นะคะ พันไทย Lover Tea ค่ะ ถูกใจสายชาด้วยชาไทยนมสดแล้วก็ชาเขียวค่ะ
วิธีพูดมาเนี่ยน่าสนหมดเลยเนี่ย
ค่ะ
มีอีกไหมมีอีกไหม
ต่อเลยนะคะ เมนูที่ 4 ค่ะ พันไทยสามสหายค่ะ เข้มข้นหอมหวานด้วยกาแฟนมและชาค่ะ ส่วนเมนูสุดท้ายค่ะคุณพี่ พันไทยสามทหารเสือค่ะ เข้มข้นถึงใจแต่กลมกล่อมด้วยกาแฟนมและโกโก้ค่ะ
เลือกไม่ถูกเลยอ่ะนี่ใช้เมล็ดกาแฟจากที่ไหนจ๊ะ
ทางเรานะคะใช้เมล็ดกาแฟที่ได้คุณภาพและได้มาตรฐานจากเกษตรกรไทยบนดอยสะเก็ด 100% เลยค่ะ แล้วนำมาคั่วด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงจนได้เป็นอาราบิก้า 100% ค่ะทำให้กาแฟที่ได้นะคะ มีความเข้มข้น รสชาติกลมกล่อมแล้วก็กลิ่นหอมค่ะ
เอาทุกเมนูเลย
ได้เลยค่ะอ๋อคุณพี่คะหนูมีอะไรจะบอกด้วยค่ะสำหรับสมาชิกบัตร PT Max Card นะคะ ซื้อเครื่องดื่ม 2 แก้วในราคาปกติ ไม่ว่าจะเย็นหรือว่าจะปั่น รับฟรีทันทีเลยค่ะ กระเป๋าผ้าพันไทย ตั้งแต่วันที่ 4 กรกฎาคมถึง 17 กรกฎาคมนี้ค่ะ
นี่พี่มีบัตรพอดีเลยจ้ะ รีบไปเอามาเลย
ได้เลยค่ะ
โอ้ ใจเย็นจ้ะที่รักนั่งก่อนจ้ะนั่งก่อนจ้ะ ไปกับฟัดกับเฟียดหงุดหงิดที่ไหนมานะจ๊ะเนี่ย
ก็พี่แหละไปไหนมาไหนไม่เคยบอกเลยต้องให้หนูมาตามตลอดเลยอ่ะโอ๊ยตายอุ้ยพี่ศิลอด
อ้าวชมพู่
บังเอิญจังเลยนี่เลิกกับฉันได้แป๊บเดียวซื้อหมาตัวใหม่มาเลี้ยงแล้วเหรอ
หมาที่แฟนใหม่พี่ นี่มาก็ดีแล้วจำไว้นะถึงเราจะเลิกกันแล้วก็ตามเนี่ยแต่พี่ยังจำเธอได้ไม่เคยลืม
ฟังเอาฟังเอาพี่จำความรักของเราได้
จำว่าเธอยืมเงินพี่ไป10,000เมื่อไหร่จะคืน
สมน้ำหน้าเขาไม่ได้พิศวาสแอร์หรอกอย่า
เธอด้วย 5,000 เมื่อไหร่จะคืนเอามาเลย
ยืมเขาได้เหรอแหมถ้าทวงขนาดนี้บอกเลยคนอย่างพวกเราอ่ะไม่มีไม่หนีไม่จ่ายและไม่ต้องทวง
โอ้ยหัวจะปวดถ้าไม่จ่ายก็ไม่มีกิน เอามาเร็วๆ
ก็ไม่ไปหลอกคนอื่นต่อดีกว่าแกจ่ายได้แล้วนี่ไปลงหน้านี่ไปหลอกคนอื่นต่อดีกว่า
นี่
แก้วแรกมาแล้วค่ะ พันไทยสามสหายค่ะคุณพี่
อ๋อนี่พันไทยสามสหาย
มาแล้วค่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อน้ำค่ะ
พี่จีบได้ไหมจ๊ะ
อุ๊ยได้สิคะแต่ว่ามีให้หนูสัก20,000ไหมคะ
โอ้โหหนักสองตัวนี่นี่ ไป
ว่าไงจ่าเด้อ
ไอ้นี่นะมันไม่รู้จักเข็ดหลาบ ดึกดึกเดินเดินนี่ขับรถแข่งกันในหนวกหูชาวบ้าน
นะจ่าข้องใจอะไรกับผมดีกว่าจ่า
เอาลงเดี๋ยวนี้
ผมจะเอาวางอย่างนี้มีปัญหาอะไรมันผิดกฎหมายข้อไหนครับผม
เข้าคุก
เอ้ยจ่าผมรอทนายผมอยู่
จะเอาขาลงไม่เอาลง
คนอย่างเองมีทนาย
ต้องใช้ปืนเลย
ผมจะปืนยิงขาคุณให้ทะลุเลย
ผมเอาลงให้ผมเอาลงให้เดี๋ยวมีอะไรคุยกับทนายผมแล้วกัน
เดี๋ยว คนอย่างเองมีทนาย คนอย่างเองมีทนายด้วยเลย
เอานี่เจ้าหน้าที่ทำกับผมอย่างนี้เลย
โอ้ยตอนลืมตัวลืมตัว
นี่ทำไมเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยยิ่งใหญ่เหลือเกินฮะ
คุณจะมาก้าวร้าวกับผมแบบนี้ไม่ได้หรอกครับ นี่ผมจะสั่งให้พ่อของผมเนี่ยนะซื้อโรงพักของคุณทั้งโรงพักผมยังทำได้เลย
นี่คุณอย่ามาอวดร่ำอวดรวยในโรงพักนี้นะ
ก็ เอาใส่ชีสเยอะๆนะ
ก็เดี๋ยวใส่ให้เดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวเข้าคุก
นี่คุณยังไม่รู้หรือว่าความรวยของผมเนี่ยมันมีมากมายขนาดไหนฮะ
ไหนเล่าให้ฟัง
ไอ้เรื่องเงินที่ผมมีนะผมบอกได้คำเดียวว่ามีไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่
แล้วมีเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันมีเท่าไหร่
เอาคุกไป
จ้า อย่ารอทนายผมก่อน
ที่บ้านเงินเยอะไหม
โธ่
ใช่
อย่าโม้อย่าโม้เข้าคุกเข้าคุก
หยุดใช้วาจาข่มขู่ลูกความผมได้แล้วคุณตำรวจ
โอ้โห
ไม่งั้นผมจะฟ้องคุณตำรวจในมาตรา 5 บรรทัดที่ 7 วงเล็บที่ 8 เล่มที่ 19
นี่
เอาจริงนะคุณ
ผมกลัวคุณตั้งแต่ไอ้มาตรา 5 แล้ว
ผมหอบหิ้วมาแล้วเต็มที่เลย
เนี่ย
ข่มขู่ได้แล้วและอีกคดีหนึ่งนะผมจะฟ้องคุณเลยนะ
คดีอะไรครับ
คุณปล่อยให้ร้านพิซซ่ามาเช่าขายหน้าสอนออย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะคุณ
เขามาเป็นร้านอาหารประจำโรงพัก
ไม่ได้
คุณกินนอกกินในคุณรับใต้โต๊ะอะไรเปล่า
ไม่มี
คุณรู้จักกับคนขายอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้รู้จัก
ขอโทษครับคุณทนาย ผมไม่ได้มาใช้อภิสิทธิ์อะไรทั้งสิ้น
คุณมาขายหน้าสอนอ
นักโทษเขาเป็นคนสั่งครับเขาวันเกิดเขาครับผมวันเกิดนักโทษเขาก็สั่งพิซซ่าผมมาทานในโรงพัก
และนี่เสร็จหรือยังเนี่ย
เรียบร้อยแล้วครับผม
พิซซ่าหน้าอะไรเนี่ย
ทนายเรามา
ก็หน้าปลาแซลมอนนะหน้าน้ำปลาร้าปลาแซลมอนยำพิซซ่านี่
คุณคิดได้ไงทำพิซซ่าหน้าปลาแซลมอน
ทำให้ที่ไอ้ดูที่นี่ว่าน้ำปลาร้าทำได้แม้กระทั่งอาหารฝรั่งไง
อะไรวะ
เอาปลาร้าปลาแซลมอนเนี่ย
คุณผมไม่เชื่อหรอก
อันนี้ยังไม่ได้วางขาย
ยังไม่ได้วางขายคือน้ำปลาร้านี่วางขายในเซเว่นอีเลฟเว่นโอเคนะครับขอบคุณนะครับผม
คุณยังไปไม่ได้ฮะ
ทำไมครับผม
กระเป๋าผม
อ๋อขอโทษ
คุณมิจฉาชีพ
ไม่ครับผมลืมไปครับขอโทษฮะ
เอาละทีนี้พลุงพลังเลย เอาไป
ช่วยผมช่วยทนาย
ตกลงปล่อยผู้ต้องหาผมได้ยังครับ
ปล่อยทำไมอ่ะเขาทำผิด
คุณจะจับใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเข้าไปด้วยยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวบอกรายละเอียดผมให้หมด
ได้
เข้าไป
เข้า
นี่ถ้าเขารู้นะพ่อผมทำอสังหาริมทรัพย์เนี่ยตายเลย
ทำอสังหาริมทรัพย์
ครับผม
ขายบ้านเหรอ
ขายศาลพระภูมิ
ไป เข้าคุก
ผมจะฟ้องให้หมดตัวเลย
หมดเลย
ติดคดีอะไรอะเรา
เอาไว้มาไงอ่ะ ไปโดนอะไรอ่ะ
ผมโดนคดีมาครับผม
คดีอะไร
คดีอะไร
รถเมล์
อนาจาร
ลามก
บ้าบอ
แต่ยังไงทำเรื่องเลยนะฮะ
คุณตำรวจคะเอาลุงออกไปเลยค่ะหนูกลัว
อะไร
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยจ้า
อะไรอ่ะ
ทำไมเอามาเข้ามาแออัดเยอะแยะอะไรขนาดนี้เนี่ย
เขาผิดกฎหมายทำผิด
เน่หุบปาก ผู้ชายเยอะก็ดีอยู่แล้วฉันชอบ
เอ้าแสดงว่าชอบฉันใช่ไหม
โอ๊ยโอ๊ยออกไปไอ้สกปรกนี่คุณตำรวจเมื่อไหร่จะปล่อยฉันสักทีเนี่ยนี่ฉันแค่ขโมยแมวแล้วไม่ได้ฆ่าใครตายนะ
ไม่ฆ่าใครตายฆ่าแน่นี่ล้นลามล้นลามเอาแล้วในที่สุดคุณก็ยอมรับสารภาพมาแล้วว่าคุณขโมยแมวเพื่อนบ้านมาจริง
ๆมันน่ารัก
หยุดก่อนอื่นนั้นต้องขอขอบคุณผู้กำกับครับที่อุตส่าห์ปลอมตัวมาเป็นนักโทษกดดัน ให้ผู้ต้องหานี้ยอมรับสารภาพแต่โดยดีครับ
ไม่เป็นไรหรอกจ่าตีกระผมพตอพันตำรวจเอกผู้กำกับโรงพักนี้ ผู้กำกับชิติสันพงสุภาชาคริต
รู้จักไหมทนาย รู้จักผมไหม
ไม่รู้ผมอ่านบทอยู่
โอ้ยเหมือนเรื่องประธานปลอมตัวเลย
นี่คือคุณเป็นตำรวจเหรอคะ
ผมเป็น ลับ
เฮ้ย
สายลับสายลับ
ผมเป็นสายลับโรงพักนี้ไม่ว่าจะเป็นคดีเล็กหรือว่าคดีใหญ่ผมตั้งใจทำงานครับ
อุ้ยทำไมแบบคดีเล็กๆอย่างนี้คุณยังทำเลยอ่ะอุ้ยคุณตำรวจ
ขโมยแมวนี่ยังทำ
เฮ้ยเลิกลากเฮ้ยมีคนมา
เฮ้ย มีคนมา
จริงๆอ่ะ
เดี๋ยวผมจะทำตามหน้าที่เป็นสายลับเหมือนเดิมเข้าใจไหมแล้วพวกแกอย่าปากสว่างกันนะเว้ยเข้าใจไหมอยู่เงียบ
บอสกับจอยเดินเข้ามาแล้ว
สวัสดีสวัสดี มีธุระอะไรกันไหม
สวัสดีค่ะ
มีอะไร
มาแจ้งความค่ะ
แจ้งความเรื่องอะไร
ที่ฉันสองคนเนี่ยค่ะโดนผู้ร้ายค่ะถอยรถมาชนค่ะ
ใช่
ผู้ร้ายเหรอ
ใช่
แล้วผู้ร้ายกี่คน
ผู้ร้ายคนเดียวค่ะ
สองคน
คนเดียว
ก็มันมากันสองคน ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
ว้าวไวๆเฮ้ย
สวัสดีค่ะ
เจ้ารถไหนดีกำลังหิวเลยเจ้ารถนั้นดีไหมเอ๊ะหรือเจ้ารถนี้หรือเจ้ารถนั้นเฮ้ยเอารถไหนดีอะเจ๊เอารถไหนดี
หนูจะรู้ไหมล่ะว่าพี่ชอบกินรสไหนอะ
แนะนำหน่อยสิจ้ารสไหนอร่อย
ได้จ้านี่ตัวนี้นะคะเป็นไวไวรสหมูสับค่ะซุปกลมกล่อมหอมน้ำมันเจียวรสชาติเข้มข้นสูตรเฉพาะของไวไวเขาเลยจ้า
แล้วรสนี้ล่ะจ๊ะ
รสนี้นะจ๊ะ เป็นไวไวรสหมูสับต้มยำเปรี้ยวปรี๊ดอร่อยเป๊ะจัดจ้านเต็มรสชาติต้มยำแท้ๆค่ะเพิ่มความแซ่บด้วยมะนาวกลิ่นหอมเปรี้ยวจี๊ดเลยค่ะ
นี่อร่อยทั้งสองรสเลยตัดสินใจยากมากถ้างั้นเอาอย่างละแพ็ค
อุ้ยโอเคเลยค่ะเดี๋ยวจัดให้นะคะเอาอย่างละแพ็ค
ไปจ้าลูกแม่
เอาเดี๋ยวจ้าเดี๋ยวจ้า
จ้า
เอาสองคนแม่ลูกจะไปไหนกันจ้า
วันนี้ว่าจะพาลูกไปเรียนกวดกับหมาหน่อย
กวดวิชาแม่
กวดวิชา
แสดงว่าวิชามันวิ่งเร็วถึงต้องไปกวดมันใช่ไหมจ๊ะ เอ้นี่ดูท่าทางลูกหนูนี่ฉลาดนะเนี่ย
อุยฉลาดสิความรู้รอบตัวนี่แน่นมากเลยนะถามอะไรตอบได้อย่างวัน
หนึ่ง
ไม่วันนี้วันอะไร
วันธรรมดาแม่
อ๋ออย่าดูแม่ตีแม่ตกใจ
แม่เขาหยอกลูกน่ารักดีนะ
ถามได้เลยพี่ถามได้เลย
นี่ไอ้หนูน้าขอถามอะไรหน่อยได้ไหม จังหวัดอะไรที่คนไม่เป็นมะเร็ง
ต้องเป็นจังหวัดที่อากาศดีๆเชียงรายครับ
ไม่ใช่
จังหวัดอะไรฮะ
จังหวัดที่คนไม่เป็นมะเร็งคือจังหวัดสระบุรี
เขามีแต่สระบุรี
มันอยู่ใกล้ๆกัน แล้วจังหวัดอะไร ห้ามขาดเรียน
จังหวัดแม่ฮ่องสอน
ไม่ใช่
จังหวัดอะไรฮะ
อย่าลา
เขามีแต่ยะลาครับ
มันอยู่ใกล้ๆกัน จังหวัดอะไรแซบแซบ
โอ้ย ผมไม่ตอบแล้วครับน้าเฉลยมาเลย
จังหวัดที่แซบแซบคือจังหวัด เผ็ด
เขามีแต่ภูเก็ตครับ
เอามันอยู่ใกล้ๆกัน
เก่งนักนะน้าเนี่ย
เอาถามมาเลย
ผมถามน้าบ้าง
ได้หมด
จังหวัดอะไรนำเข้าเสื้อผ้าเยอะที่สุด
จังหวัดที่นำเข้าเสื้อผ้าเยอะเอ้ยจังหวัดสระแก้วมีอำเภออรัญญประเทศมีโรงเกลือด้วย
ผิด
จังหวัดอะไรอ่ะ
จังหวัดที่นำเข้าเสื้อผ้าเยอะที่สุดคือจังหวัดตาก
มันจะนำเข้าเสื้อผ้าอย่างไง
ซักเสื้อผ้าเสร็จแล้วเรานำไป
ตาก
เราไม่ได้ตากในประเทศไทยนะไปตากที่ต่างประเทศนู่น
ไปตากที่ไหนอะ
ตากที่ลาว
โอ้โห
แหมเล่นกันนานหิวมีกล้วยตากขายไหม
ไม่มีจ้ะมีแต่ไวๆ
ไม่ต้องไปแล้วโรงเรียนเขาเข้ากันหมดแล้ว
ไม่รู้ได้ไงมันเป็นผู้ร้ายทั้งสองคนน่ะ
มันชนหน้ายู่เลย
หน้ายู่ขนาดไหน เนี่ย หมายถึงหน้ารถไม่ใช่หน้าคุณ คุณไม่ต้องทำก็ยู่อยู่แล้ว
เนี่ยก็ไปดูเลยค่ะหน้าโรงพัก
เดี๋ยวรถสีอะไร
รถสีแดง
สีเขียว
สีแดง
มันอาจจะสีเขียวเมื่อก่อนนี้แต่มันมาทำสีแดงทีหลังไง
แล้วตกลงรถอยู่ที่ไหน
รถอยู่หน้าโรงพัก
ค่ะ
อันนี้ตอบตรงกัน
ไม่ก็บอกหน้าโรงพักบอกหลังโรงพักก็ได้นี่
ไม่เอาเดี๋ยวมันก็เถียง
ไม่ต้องเถียงแล้วคุณย้ายรถมาที่หน้าโรงพักได้ยังไงฮะคุณต้องเอาไว้ที่เกิดเหตุมันอย่างนี้เสียรูปคดีรู้ไหมครับ
อ้าวก็ผมมันถอยไปชนปุ๊บมันขับหนีมันก็ต้องขับตามสิครับ
รถอยู่หน้าโรงพักค่ะ
รถอยู่หน้าโรงพัก เดี๋ยวไปดูงั้น
งั้นหายเลยครับ
เดี๋ยวผมออกไปดูให้
จะเดี๋ยวไปดูให้หน่อยแล้วกัน
โอ้โห โอ้ยกว่ามันจะชนเสร็จแล้วฉันหิวก็เลยค่ะ
หิวเหรอค่ะงั้นนี่มีพอดีเลยกินเลย
ไม่ได้หิวนี่ค่ะ
อ่ะนี่ก็ได้
โอ้ยหิวยัง
ปลาร้าเชิญยิ้ม
โอ้ยอันนี้อร่อยดีเสียดายเอาไว้ก่อนค่ะหิวอย่างอื่นค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยออกไปหากินแล้วกัน
ไปซื้อให้หน่อยค่ะ
ผมเป็นตำรวจผมต้องเฝ้าโรงพักคุณจะใช้ผมไปซื้อได้ยังไง
โอ้ยเป็นตำรวจต้องบริการประชาชนที่เจ้า
บริการ
ต้องบริการ
ใช่
ตำรวจรับใช้ประชาชนอ่ะ
เดี๋ยวฉันจะเอาไปล่ำไปลือว่าคุณตำรวจเนี่ยเป็นคนดีเป็นคนมีน้ำใจ ให้ไปซื้อของอะไรก็ไปเงี้ยแล้วเขาชาวบ้านเขาก็จะชื่นจะชมเขาก็จะสรรเสริญ
พอแล้ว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 เดี๋ยวไปซื้อให้กันแล้วกัน รออยู่ตรงนี้นะคุณเฝ้าให้พวกผมด้วยนะ
จ้า อ้าวโอ้โห
จะกินอะไร
โอ้หิว
ก็กินข้าวผัดข้าวผัด
เอาข้าวผัดนะ
ข้าวผัดข้าวผัด
โอเคโอเค
ไป
เอาผัดกุ้งผัดไก่ผัดหมู ผัดกุ้งผัดไก่ผัดหมู
ผัดหมูผัดหมูดีกว่า
ผัดหมูนะได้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 ดูด้วยนะเอาตัวผู้ตัวเมียหมู
เฮ้ย ตี ฉากนี้ก็เอาวันเดียว
เหรอ นี่จะ3 วันแล้วนะเนี่ย จะ3 วันแล้วนะ
ใช่ใช่3แล้ว
นะรอแป๊บเดียวนะร้านอยู่แค่นี้เองครับผมโอเคผมพกปืนด้วยเหรอ อะไรอะไร ไหนดูดิไหนดูดิเอามาดูดิเอามาดิเอามาดูกัน
ไม่มี
มือนู้น
นี่
ไหนมาดู
นี่ จ้ามือนี้ไม่มีอะไร
นี่แล้วมือนี้อะไร
แล้วไม่มี
นี่ไง
นี่
ไฟแช็กใช่ไหมโอเค
ขอบคุณมาก อุ้ยอุตส่าห์ไฟแช็กให้ เฮ้ยเฮ้ย พวกเอง
อยู่เลย ตำรวจครับตำรวจจัดการไปเลยค่ะ
ไปเอาไป
คุณตำรวจจัดการไปเลย
แกสองคนจับฉันทำไมอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ออกมา เดี๋ยวกัน
ไม่อะ
เฮ้ยออกมา
ไม่อะ
เอง
จับฉันทำไม
ปลอมตัวยังไงก็รู้
ใช่แกคิดว่าแกปลอมตัวมาเป็นนักโทษแล้วจะหนีฉันพ้นแล้ว
นี่เองฆ่าหัวหน้าแก๊งฉันวันนี้ฉันจะล้างแค้น
ฝ่ายมามว่า
หมายความว่า
แกสองคน เป็นโจรค้ายาเสพติดข้ามสะพานใช่ไหม
อะไรอะ
ข้ามชาติ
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 ใช่
เพราะฉะนั้นแกอย่าอยู่กาญจนบุรี
อย่าอยู่เลย โอ้
ทำไมไม่ไปแถวเพชรบูรณ์มันคนละที่
มันไกลไปออก
ไกล
แกอย่าอยู่เพชรบูรณ์
เอ้ยเลย
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
แกอย่าอยู่แพร่ได้
แกอย่าอยู่แพร่
เลย
นี่
นี่ก็ได้เหรอ
ได้
โอ้ลำเอียง
มาเปล่าไม่มีอะไรผมลืมตังค์
เอามาแค่2ห่อนะคะ
ทำไมตลกมันเล่นง่ายเดี๋ยวนี้เนาะนึกจะเข้านึกจะออก
ผมลืมตังค์ผมลืมตังค์รอแป๊บเดียวเดี๋ยวมา ดูให้ด้วยนะ
จ้าจ้า
เสียใจมากฉันเสียใจ ฉันไม่น่าปล่อยแกสองคนไว้เลย
อย่า
ลูกนี้ฉันฆ่าแก
วางมือลง วางมือลง รู้ไหมว่าฉันเป็นใครขยับอีก
ใครเป็นใครแกเป็นใคร
คือร้อยตำรวจโทหญิง ปราจองมอง
อะไรนะ
อะไรนะ
ฉันคือร้อยตำรวจโทหญิงปราจองมอง
นามสกุล
เฮ้ย
ชื่ออะไรนะหมายความว่า ไก่เถื่อน
ไม่ใช่
ไก่เถื่อนอะไรคนละมุก
พวกแกรู้จักฉันน้อยไปแล้ว ผม สารวัตรกระดูกเหล็ก และนี่
<laughs> สารกลางกระดูกหัก
เฮ้ย โอ้โหเฮ้ยทำไมซับซ้อนขนาดนี้เนี่ย
ทำไมหา
กระดูกเหล็กกระดูกหักด้วย
มีกระดูกหักด้วย
เล่นเอาตัวอันนี้ดีกว่า
ไอ้ตั้มไม่ได้มาหลายอาทิตย์
มาแล้วยาวอ่ะ
ตามจับมานานแล้ว
แน่นอน
ไม่รอดแน่
จะจับฉัน
ถูกต้อง
ไม่มีทางโจรอย่างฉันผัวเมียไม่มีทางให้จับง่ายๆนี่
เฮ้ยเฮ้ยยังไงวะ
เฮ้ยอย่างนี้นะเฮ้ยอย่างนี้นะ
พวกแกก็เข้ามาจับฉันไม่ได้แล้ว
เฮ้ยอย่างนี้นะเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ตามไป
ตามไป
ตามไปดิ
ตามไป
ไปเลยตาม
เฮ้ยไปไม่ทันแน่เลย มันหนีไปไกลแล้ว มันไปได้ไง
เร็วเฮ้ยไม่ไปแล้ว
จะอ้อมไปหา ไปนู่นแล้วก็ให้ลูกค้าเข้าไปคิดซะว่าเป็นของสมน้ำหน้าคุณ
สมนาคุณ
สมนาคุณให้ลูกค้า
เธอนี่ไม่ได้เลยนะเห็นดำๆแบบนี้ไม่ได้เลยอ่ะ
คิดอะไรมากมายหรือเปล่าแต่ขี้หึงนะเราเนี่ยพักนี้นะนอนก็ดึกนะตี 2ตี 3มาทำงานก็ง่วงเธอเนี่ย
ทำไมอ่ะทำไมเธอเห็นแล้วทำไมไม่ห้าม
ฉันก็นอนดึกเหมือนกัน
ว่าทำไมลงได้อ่ะ
ไม่ใช่
ใน YouTube ผมดูเจ๊อยู่
ผมเปิดทุกวันป่านนี้เมื่อหน้าดอกไม้บาน
ตีผิดเพลงเมียฉันนะ
คนละเพลงนะ